สวยด้วยสะดวกด้วยค่ะฟังก์ชันเทพมากบริการดีมากสวัสดีค่ะ Apple นะคะชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะตอนนี้ใช้รุ่น Gracie อยู่เพราะเขาปรับได้เยอะถึง8ระดับเลยนะคะเวลาจะชงนมให้ลูกแม่ไม่ต้องกะอุณหภูมิเองเลยจ่าย Subscribe รายเดือนคุ้มสุดๆเลยค่ะแอมค่ะอันติดเครื่องฟออากาศรุ่น s t r r m มาก่อนค่ะติดใจในบริการเซอร์วิสค่ะ ก็เลยจัดเครื่องกรองน้ำรุ่นซินนามอนมาอีกหนึ่งเครื่องค่ะชอบที่ดีไซน์มินิมอลเกาหลีไม่ต้องจำันเปลี่ยนไส้กรองเพราะว่าเขามีบริการดูแลถึงบ้านเลิฟมากค่ะโอเขาบอกว่าทุกฟังก์ชันเลยครับผมใช้เป็นรุ่น n e o p l u s ครับชอบตรงที่สามารถปรับได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องนะครับเขามีโหมด e c o ด้วยประหยัดพลังงานตอบโจทย์แล้วก็เปลี่ยนชีวิตผมได้จริงๆขาดโคเวไม่ได้เลยครับ